จะมีร่องอยู่2อันนะครับร่อง2อันใช้มือแงะเข้าไปทั้ง2อันนะครับงัดแรงๆครับ ครับจะหลุดออกมาครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้ครับใช้มือแงะก็ได้ครับต่อไปนะครับเราจะเลื่อนแกนสโลว์ นะครับ เลื่อนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับที่ ล็อกกับไอตัวซีทนะครับวิธีการใช้หกเหลี่ยมเล็กๆนะครับหกเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ สอดเข้าไปในรูนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดันถอยมาทางนี้นะครับ ดันตอนนี้ออกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่หลุดนะครับแกนยังไม่หลุด ลำดับถัดไปครับใช้ปลายคัตเตอร์เล็กๆนะครับสอดเข้าไปในจุดนี้นะครับ แล้วเขี่ยมลงมานะครับ เขี่ยหลุดแล้วดังกล็อกในหลุดแล้วครับ ครับพอหลุดแล้วเราก็ ยกฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ยกฝั่งนี้ขึ้นถอยมาทางนี้นะครับก็หลุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวซีกับ cover หลุดออกจากกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับเราก็ จะดันแกนนี้เข้าไป นะครับดันเข้าไป ดันเข้าไปนะครับทั้งสองข้าง ครับดันเข้าไป จะเป็นอย่างนี้นะครับหลุดออกมา ครับเราก็ดันเปลี่ยนแกนสโลว์ใส่ เอาออกมานะครับ อันนี้ก็ออกมาได้ ครับเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับสองด้านเราก็ทำเหมือนกันดันออกไป ครับแล้วก็ดันออกไป อย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นโพรง คล้ายเป็นซองเอาไว้ใส่ แกนของหูฝารองนั่งนะครับ อันนี้วิธีการใส่ประกอบนะครับประกอบแล้วก็ทำย้อนกลับที่เดิมเมื่อกี้นะครับมันจะมีสองฝั่งนะครับ ใส่ตัวที่จะล็อกกับหูก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับมันจะมีเป็นซี่อยู่ เป็นร่องแล้วก็ซี่ตรงนี้นะครับให้ตรงกันนะครับ นี่ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนแกนสโลว์ก็เหมือนกันนะครับจะมีร่อง ที่ซี่ ก็ใส่ให้มันตรงไปนะครับ หมุนให้ตรงนี่เห็นไหมครับก็ใส่ คือไม่มีการที่จะใส่ผิดแน่นอนครับ นะครับ อีกแถบหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป กดให้พลุบเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาวาง ครับช่วงวางนี้เราต้องดันแกนให้มันเข้าไปรออยู่ในนี้ก่อนนะครับ ครับ ดันแกนเข้าไปนะครับ ครับนี่ดันให้มันเสมอแค่นี้พอนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับดันให้เสมอ นะครับ ครับดูนะครับมันจะเป็น แบบนี้นะครับนี่เสมออย่างนี้นะครับสองฝั่ง ครับเสมออย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรายกตัวซีทตัวนี้ เอามาวางเลยครับ วาง นะครับประกอบด้านใดด้านหนึ่งนะครับยกขึ้นมาให้แกนสลักเนี่ยแล้วก็เอานิ้วดันนะครับ นี่ดันเข้าไปแล้วนะครับ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันครับดันเข้าไป ครับเช็คทั้งสองข้างดันให้มันสุดนะครับ แล้วเอาตัวล็อกตัวนี้นะครับมันจะมีเป็นปีกลงมา2อันเพื่อที่จะมากันไม่ให้ตัวแกนสโลถอยออกมานะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่2เขี้ยวนะครับ เอาเขี้ยวด้านใดด้านฝั่งใดฝั่งหนึ่งล็อกเข้าไปเนี่ยครับ ครับมันจะล็อกผมเอานี่ชี้นะครับเนี่ย มันจะลงกับตรงนี้พอดีนะครับ วางลงไปนะครับให้ตรงนะครับแล้วก็กดล็อกเลยครับ นะครับอันนี้เสร็จขั้นตอน การประกอบแกนสโลนะครับ ฐานของ ฝารองนั่งตัวนี้นะครับ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะคลายเกลียวถอยออกมาให้สุดได้ มันจะมีรอยบาก ของเกลียวไว้เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับเขาผ่าเกลียวไว้ไม่ให้เราสามารถที่จะคลายสุดได้เพราะว่าเวลาเราประกอบเนี่ยเราจะต้องคลายเกลียวตัวนี้ถอยหลังให้สุดนะครับแล้วก็พับขึ้นมา เพื่อที่จะหยอดเข้าไปในรูของ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับพอลงไปมันก็จะตีออกมาอย่างนี้นะครับเราก็จะขันตรงนี้เข้าไปได้ครับ ครับทำอย่างนี้2อันเหมือนกันนะครับ